ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตาม ชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ มาในหัวข้อจงทำเพื่อระลึกถึงพระเยซูคริสต์นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสามสิบสี่นะครับ พระธรรม บทนี้จะสอนเราให้ระลึกถึงพระเยซูคริสต์อย่างไรเรามาดูกันครับ พี่น้องทุกครั้งที่เราอ่านพระคำของพระเจ้าเราก็ต้องตั้งคำถามก่อนนะว่าพระธรรมตอนนี้จะสอนอะไรกับเราและเราจะเชื่อฟังอย่างไรนะครับมีเรื่องของความบาปเรื่องของพระสัญญาเรื่องของ ทัศนทัศนคติท่าทีใหม่ๆความ มุมมองความคิดใหม่ๆรวมถึง คำสั่งแล้วก็แบบอย่างนะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับกล่าวว่า ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้าเหมือนกับที่ข้าพเจ้าทำตาม แบบอย่างของพระคริสต์ พี่น้องครับ ในช่วงเวลานั้นที่อาจารย์เปาโลได้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐในที่ต่างๆหลายที่หลายแห่งแล้วก็ตั้งคริสตจักรขึ้นมา แล้วก็ในคริสตจักรโครินธ์นี่ก็เป็นเมืองหนึ่งที่อาจารย์เปาโลได้ประกาศแล้วก็ตั้งคริสตจักรของพระเยซูคริสต์ขึ้นนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะผู้คนจะ ไม่ เห็น พระเยซูคริสต์มองพระเยซูคริสต์ไม่เห็นว่าพระองค์เป็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วก็สิ่งที่สามารถที่จะทำได้คือผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐนั่นแหละที่จะเป็น ผู้ที่สำแดงพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ออกไปให้กับคนรอบข้างได้เห็นนะครับ ฉะนั้นอาจารย์เปาโลจึงบอกกับ ชน ชาวโครินธ์ว่า ขอให้ชาวโครินธ์เนี่ยทำตามแบบอย่างของอาจารย์เปาโลเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ ผู้คนจะเห็นพระเยซูคริสต์ก็ต่อเมื่อคริสเตียนเนี่ยนะทำตามพระเยซูคริสต์เอเมนนะครับถ้าเกิดว่าชีวิตของเราไม่ได้ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์คนรอบข้างที่ ต้องการอยากจะพบกับพระเยซูคริสต์ต้องการอยากจะรู้จักกับพระเยซูก็ไม่สามารถที่จะพบกับพระเยซูคริสต์ได้เพราะว่า พระองค์ทรงไม่สามารถที่จะมองเอ่อสามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยสายตา ทางกายภาพสายตาของมนุษย์ แต่ต้อง มองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณถึงจะมองเห็นสัมผัสได้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงพระชนม์อยู่แล้วก็พระองค์ทรง เป็นพระเจ้าทรงเป็นผู้สัมผัสชีวิตจิตใจแล้วก็นำพาชีวิตของเราได้ ผู้คนจะเห็นพระเยซูคริสต์ก็ต่อเมื่อเราแต่ละคนนั้นได้สำแดงความรักของพระเยซูคริสต์ออกไปได้สำแดงพระเมตตาของพระองค์ออกไป ได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือได้ ทำในสิ่งที่ เหมือนพระเยซูคริสต์ได้ทำนะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราเองจะต้อง สำแดงออกไปให้กับคนรอบข้างให้กับทุกคนที่ อยู่ในสายสัมพันธ์ของเราได้เห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราเอเมนไหมครับพี่น้องครับเรา กล้าที่จะบอกแล้วก็บอกกับคนทั้งหลายว่า เราทำตามพระเยซู เราทำตามสิ่งที่พระองค์สอนเราทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งให้เราทำ เรามีความมั่นใจแค่ไหนที่เราจะบอกกับทุกๆคนอย่างนั้น ขอพระเจ้านำเรานะครับโดยกำลังความสามารถของเราเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่เราเชื่อว่าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงสามารถที่จะนำเราให้ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ได้เอเมนไหมครับ เหมือนอาจารย์เปาโลได้ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ด้วยกำลังอันจำกัดของพระเยซูของอาจารย์เปาโลเองแต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยกำลังของพระเยซูคริสต์ทรงนำอาจารย์เปาโลให้ทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์นั่นเองพี่น้องครับถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์อยู่กับเรา การกระทำความคิด สิ่งที่แสดงออกมาให้คนรอบข้างได้เห็นในชีวิตของเราก็จะเป็น ลักษณะของ พระเยซูคริสต์นะความรักของพระเยซูคริสต์เอเมนนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับในข้อที่สิบในข้อที่สองนะครับข้าพเจ้าขอชมท่านทั้งหลายเพราะท่านระลึกถึงข้าพเจ้าในทุกเรื่องและรักษาคำสอนสืบทอดต่างๆตามที่ข้าพเจ้ามอบไว้กับท่านพี่น้องครับนี่คือคำชื่นชมที่อาจารย์เปาโลได้ชื่นชมชาวโครินธ์ในส่วนที่พวกเขาได้เชื่อฟังแล้วก็ทำตามขอให้ ชีวิตของเราจะเป็นที่ชื่นชมจะเป็นที่โปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราทำตามคำสั่งของพระองค์ในทุกข้อทุกตอนที่พระองค์ทรงสั่งแล้วก็บอกให้เราทำเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเราข้อที่สามนะครับแต่ข้าพเจ้าต้องการให้พวกท่านเข้าใจว่าพระคริสต์ทรงเป็นศีรษะของชายทุกคนและชายเป็นศีรษะของหญิง และพระเจ้าเป็นพระเศียรของพระคริสต์ อาจารย์เปาโลได้ให้เราเห็นภาพว่า พระเยซูคริสต์เป็นศีรษะของคริสตจักร พระพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำชีวิตของ ผู้ชายแล้วก็ผู้ชายก็เป็นผู้ดูแลแล้วก็นำสุภาพสตรีนะครับ ไม่ได้หมายว่าผู้ชายจะมีอำนาจนะกำกับดูแลควบคุม ผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ คอยดูแลแล้วก็นำพา ข้อที่สี่นะผู้ชายทุกคนที่อธิษฐานหรือเผยพระวจนะโดยมีผ้าบนศีรษะก็ทำความอับอายแก่ศีรษะของเขา แต่ผู้หญิงทุกคนที่อธิษฐานหรือเผยพระวจนะโดยไม่คลุมศีรษะก็ทำความอับอายแก่ศีรษะของเธอเพราะเหมือนกับว่าเธอได้โกนผมเสียแล้ว เพราะว่าถ้าผู้หญิงไม่คลุมศีรษะก็ควรจะตัดผมเสียแต่ถ้าตัด ถ้าถ้าการตัดผมหรือโกนผมเป็นเรื่องน่าอับอายของผู้หญิง จงคลุมศีรษะเสีย ผู้ชายไม่สมควรคลุมศีรษะเพราะว่าผู้ชายเป็นพระฉายาของพระรัศมีของพระเจ้าส่วนผู้หญิงนั้นเป็นรัศมีของผู้หญิง เพราะว่าผู้ชายไม่ได้มาจากผู้หญิงแต่ผู้หญิงมาจากผู้ชายและไม่ได้ทรงสร้างผู้ชายเนื่องเพราะผู้หญิงแต่ทรงสร้างผู้หญิงเนื่องเพราะผู้ชาย เพราะเหตุนี้เองผู้หญิงจึงสมควรจะมีสัญลักษณ์แห่งสิทธิอำนาจนี้อยู่บนศีรษะเพราะเห็นแก่พวกทูตสวรรค์ แต่อย่างไรก็ดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ชายที่ขาดผู้หญิงไม่ได้และผู้หญิงก็ ขออภัยผู้ชายก็ขาดผู้หญิงไม่ได้และผู้หญิงก็ขาดผู้ชายไม่ได้เพราะว่า เช่นเดียวกับที่ผู้หญิงมาจากผู้ชายและผู้ชายก็มาโดยผู้หญิงเช่นกันแต่ทุกสิ่งก็มาจากพระเจ้า ท่านทั้งหลายจงตัดสินเองว่าการที่ผู้หญิงไม่คลุมศีรษะเมื่ออธิษฐานต่อพระเจ้านั้นสมควรหรือธรรมชาติเองก็สอนท่านว่าถ้าผู้ชายไว้ผมยาวก็เป็นเรื่องน่าอับอายเขา อับอายของเขาไม่ใช่หรือ แต่ถ้าผู้หญิงไว้ผมยาวก็เป็นศักดิ์ศรีของเธอเพราะว่าผมเป็นสิ่งที่ประทานให้แก่เธอเพื่อคลุมศีรษะแต่ถ้าใครคิดจะโต้แย้งเราและคริสตจักรต่างๆของพระเจ้าก็ไม่รับธรรมเนียมดังกล่าวนี้พี่น้องครับอาจารย์เปาโลได้ให้เราเห็นภาพว่าในคริสตจักรโครินธ์ในสมัยนั้นเนี่ยมีกลุ่มสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มยิวที่ ผู้หญิงยิวเนี่ยเขาจะคลุมศีรษะฉะนั้นเมื่อการเข้าไปในสถานนมัสการเมื่อ อธิษฐานเมื่อ กล่าวพระคำของพระเจ้าเขาจะต้องคลุมศีรษะนั่นคือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพวกยิวแต่พวกกรีกแล้วก็คนต่างชาติเนี่ยเขาไม่มีธรรมเนียมปฏิบัติในเรื่องเหล่านี้นะครับจึงมีปัญหาในเรื่องของ ความไม่เข้าใจในเรื่องของธรรมเนียมปฏิบัติเหล่านี้อาจารย์เปาโลจึงแนะนำบอกให้ผู้หญิงเนี่ยให้คลุมศีรษะเมื่ออธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า นะแล้วก็ส่วนผู้ชายก็ให้ เปิด นะไม่ไม่คลุมศีรษะแล้วก็ให้ตัดผมสั้นนี่คือเป็นธรรมเนียมในเวลานั้นนะพี่น้องครับถ้าในปัจจุบันของเราในเวลานี้หลายๆคนจะถามว่าเอ๊ะทำไมในคริสตจักรไม่มีผู้หญิงคนไหนเข้าไปในโบสถ์แล้วก็คลุมศีรษะหรือมีผ้าครบโพกหัวหรือคลุมหัวนะทำไมไม่มีเป็นแบบนั้นนะพี่น้องครับใน ในสมัยนี้หรือธรรมเนียมปฏิบัติของพวกเราเป็น ธรรมเนียมที่ เราได้ได้ทำกันมานั่นคือ การ ไม่ได้คลุมศีรษะ นั่นหมายความว่าไม่ได้แปลว่าเราทำผิดต่อพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับแต่ว่าในธรรมเนียมปฏิบัติหรือการปฏิบัติทั่วๆไปนั่นก็คือการที่ผู้หญิงในพระคำของพระเจ้าการคลุมศีรษะหรือคลุมผมผมของผู้หญิงในสมัยนั้นเนี่ยเปรียบเหมือนสิ่งที่ เป็น ต้องสงวนไว้ไม่เป็นที่เปิดเผยให้กับคนอื่นเหมือนกับในสมัยนี้ก็คือผู้หญิงก็ต้อง รักนวลสงวนตัวคือ ใส่เสื้อผ้า การแต่งเนื้อแต่งตัวต้องมิดชิดเวลาเข้ามานมัสการและสรรเสริญพระเจ้าไม่ควรจะแต่ง เสื้อผ้าด้วย โป๊เปลือยหรือ นุ่งสั้นห่มสั้นอะไรลักษณะแบบนั้นเมื่อเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้านะการใส่ชุดที่เรียบร้อยนะก็เป็นเหมือนกับใน พระธรรมตอนนี้ที่ในสมัยนั้นคือการคลุมศีรษะของผู้หญิงนั่นเองนะครับฉะนั้นธรรมเนียมปฏิบัติของเราในเวลานี้ก็คือผู้หญิงที่เข้ามาในสถานนมัสการพระเจ้าจะไม่ใส่ชุดที่ เปิดเผยตัวเองนะหรือเป็นอะไรที่ดูแล้วไม่ไม่สวยงามไม่เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะการแต่งตัวมิดชิดนะใส่กระโปรงใส่ เสื้อสุภาพเรียบร้อยนั่นคือเป็นสิ่งที่ทำให้ ผู้หญิง หรือผู้ชายที่เข้ามาในสถานนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเนี่ย ทำให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านั่นเองนะครับ ขอพระเจ้านำเรานะครับมาอีกถึง อีกเรื่องหนึ่งในพระธรรมตอนนี้ที่สอนเรานะเป็นเรื่องที่ พระเยซูคริสต์ได้สั่งแล้วก็บอกให้คริสตจักรได้ทำเพื่อระลึกถึงพระองค์ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ในการกำกับต่อไปนี้ข้าพเจ้าชมพวกท่านไม่ได้คือการชุมนุมกันของท่านมักจะได้ผลเสียมากกว่าผลดีประประการแรกข้าพเจ้าได้ยินว่าเมื่อมาชุมนุมกันในคริสตจักรพวกท่านมีการแตกแยกกันและข้าพเจ้าเชื่อว่าคงมีส่วนที่เป็นจริง ในคริสตจักรของโครินธ์เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของความแตกแยกกันนี้อาจารย์เปาโลบอกว่า ชมไม่ได้นะต้อง จัดการแล้วก็ต้องไม่ให้มีเกิดขึ้นในคริสตจักรเพราะจะต้องมีการขัดแย้งกันในพวกท่านเพื่อเพื่อฝ่ายถูกในพวกท่านจะปรากฏ เพื่อเมื่อท่านทั้งหลายมาชุมนุมกัน นั้น จึงไม่ใช่การกินในงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่า ในการกินอาหารนั้นแต่ละคนต่างกินของ ตนก่อน บ้างก็ยังหิว อยู่และบ้างก็เมา พี่น้องครับนี่คือ บรรยากาศในคริสตจักรโครินธ์ในเวลานั้นเนี่ยมีโอกาสวุ่นวายนะครับเวลา เข้า พิธีมหาสนิทเนี่ยนะก็ก็จะมีการกินกันโดยที่ไม่รอกันแล้วก็ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ทำให้เกิดมีปัญหาบางคนก็ได้กินอิ่มบางคนก็ ก็ยังหิวอยู่บางคนก็ ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะเป็นอะไรที่ไร้ระเบียบวินัยมากๆนะอาจารย์เปาโลบอกว่าชมไม่ได้ในเรื่องนี้นะขอพระเจ้านำเรานะในคริสตจักรของเราจะต้องทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบแล้วก็เรียบร้อยนะจะต้องเอ่อ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เพราะว่าในการ กินอาหารนั้นแต่ละคนก็กินอาหารของตนก่อนบ้างก็ยังหิวแล้วบ้างก็เมาข้อที่ยี่สิบสองอะไรกันนี่พวกท่านไม่มีบ้านที่จะกินและดื่มหรือหรือท่าน หรือว่าท่านดูหมิ่นคริสตจักรของพระเจ้าและสร้างความอับอายให้กับคนที่ขัดสนจะให้ข้าพเจ้าพูดอย่างไรจะให้ชม พวกท่านหรือข้าพเจ้าไม่ขอชมท่านในเรื่องนี้เลยนะ ข้อที่ยี่สิบสามนะเป็นการตั้งพิธีมหาสนิทนะ เพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับพวกท่านนั้นข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าคือในคืนที่เขาทรยศพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงหยิบขนมปัง เมื่อขอบพระคุณแล้วจึงทรงหักและตรัสว่านี่เป็นกายของเราซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลายจงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรา หลังจากรับประทานอาหารแล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยด้วยอากัปกิริยาเดียวกันตรัสว่าถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่ด้วยโลหิตของเราจงทำอย่างนี้คือเมื่อใดที่พวกท่านดื่มจากถ้วยนี้จงดื่มเพื่อระลึกถึงเรา เพราะว่าเมื่อใดที่พวกท่านกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้ท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระผู้เป็นเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมาพี่น้องครับนี่คือ พระคำของพระเจ้าที่เราใช้เป็นประจำเมื่อเรา ทำพิธีมหาสนิทพิธีมหาสนิทก็คือพิธีที่เราระลึกถึง การที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปของเรา พระองค์ทรง ชำระล้างเรา ด้วยพระโลหิตของพระองค์เราระลึกถึง ถ้วยแห่งพันธสัญญาใหม่ที่พระองค์ทรงให้กับเราโดยพระโลหิตของพระองค์เราจึงกลับมาคืนดีกับพระเจ้าได้เราจึงกลายเป็นคนชอบธรรมแล้วก็ความสัมพันธ์ของเราที่กลับมา อย่างพระเจ้านั้นได้เกิดขึ้นได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับเราทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงความรักของพระเจ้า และเพื่อระลึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งเราว่าให้ทำแบบนี้เพื่อระลึกถึงพระองค์พี่น้องครับเมื่อเราดำเนินชีวิตเราใช้ชีวิต เราระลึกถึงความรักของพระเยซูคริสต์อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่าระลึกถึงความทุกข์ทรมานของพระองค์ที่ไม้กางเขนเพื่อ ชำระล้างเพื่อไถ่โทษเราอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าทุกครั้งที่เราจะทำอะไรทุกครั้งที่เราจะพูดเราจะคิดที่เราจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะตัดสินใจในเรื่องหนึ่งเรื่องใดพี่น้องครับขอให้เราทำเพื่อระลึกถึง ความรักของพระเยซูคริสต์ระลึกถึงการที่พระองค์ทรงไถ่ทรงกู้เราเอเมนนะครับ แล้วก็ ในการเข้าพิธีมหาสนิท นะจะต้องเข้าพิธีอย่างเหมาะสมถูกต้องจะต้องให้เกียรติกับพิธีแล้วก็จะต้องไม่เข้าโดยที่ไม่เข้าใจหรือไม่เล็งถึงพระวรกายหรือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นะข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับฉะนั้นถ้าใครกินขนมปังหรือดื่มจากถ้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่เหมาะสมเขาก็ทำผิดต่อพระกายและพระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการทำผิดบาปต่อ พระกายและก็พระโลหิตของพระเยซูนั่นเองนะครับพี่น้องครับอาจารย์เปาโลในพระธรรมของพระเจ้าตรงนี้สอนเจาะจงว่าเราควรทำพิธีอย่างไรนะครับหนึ่งก็คือเราควรที่จะทำพิธี นี้พร้อม กับการคิดใคร่ครวญ นะเพราะเรากำลังประกาศการสิ้นพระชนม์ที่กางเขนของพระเยซูคริสต์เพื่อ ไถ่บาปเราเราต้องคิดใคร่ครวญถึงบาปของเราที่ได้รับการชำระได้รับการยกโทษให้อภัยเราไม่สมควรที่จะได้รับพระคุณของพระเจ้าหรือได้รับการยกโทษและอภัยเพราะว่าเราเป็นคนที่ทำผิดทำบาปต่อพระเจ้า เราไม่ได้เป็นคนที่ บริสุทธิ์แล้วก็ดีพร้อมนะปราศจากมลทินใดๆแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ที่กางเขนเพราะพระองค์ทรงต้องการให้ ชีวิตของเราได้รับการยกโทษแล้วก็ได้รับการ บาปทั้งหลายที่ มีในชีวิตของเรานะพระองค์ต้องการที่จะไถ่โทษบาปนั้นนะต้องทุกครั้งที่เราเข้าร่วมพิธีเราจะต้องคิดใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระองค์ทรงทำที่กางเขนเราควรจะทำพิธีนี้อย่างรู้คุณค่าด้วยความเคารพยำเกรง ต่อพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ว่า นึกอยากเข้าร่วมพิธีก็อยากจะเข้าร่วมนะนึกจะกินก็กินอยากจะดื่มก็ดื่มนะไม่ใช่ นะอีกประการหนึ่งคือเราควรสำรวจตัวเองว่าผิดบาปหรือมีความเคืองแค้นต่อผู้ใดที่ยังไม่ได้รับสารภาพนะเรามีปัญหากับคนในครอบครัวไหมเราขัดเคืองกันในครอบครัวในที่ทำงานหรือคนอื่นๆไหมเราทำผิดทำบาปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไหมต้อง สารภาพความผิดบาป ต่อพระเจ้าต้องกลับใจต้องทิ้งบาปพี่น้องครับถ้าเกิดว่ามี สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราทำผิดพลาดไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องสารภาพกลับใจทันที พระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่าถ้าเราสารภาพความ สารภาพต่อพระเจ้าพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์ก็จะทรงยกโทษแล้วก็ชำระเราให้พ้นจากการอาถรรพ์ทั้งสิ้นนะเมื่อเรากลับใจทิ้งบาปเราก็ได้รับการชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์เราก็สามารถที่จะร่วมนะในพิธีได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าโอ้เราเป็นคนที่มีความผิดความบาปเราไม่เข้าร่วมแสดงว่าเราไม่ต้องการที่จะกลับใจจากความบาปเรายังมีความบาปตรงนั้นอยู่นี่คือเป็นสิ่งที่ผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่เราไม่เคารพยำเกรงต่อ นะพิธีนี้นะครับ เนาะ เราควรเตรียมตัวให้พร้อมโดยการเชื่อฟังแล้วก็โดยความรักในพระเยซูคริสต์เป็นพื้นฐานนะพี่น้องครับแล้วก็เราควรมีใจคิดถึงคนอื่นๆนะ คอยจนทุกคนพร้อมแล้วก็รับขนมปังแล้วก็น้ำมงคลอย่างเป็นระบบระเบียบพร้อมเพรียงกันนะครับข้อที่ยี่สิบแปดทุกคนจงสำรวจตัวเองแล้วจึงกินขนมปังและดื่มจากถ้วยนี้เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้ตระหนักถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกลงโทษเพราะเหตุนี้ท่านทั้งหลาย เพราะเหตุนี้พวกท่านหลายคนจึงอ่อนแอและเจ็บป่วยและบ้างก็ล่วงลับไปพี่น้องครับใน สมัยของคริสตจักรโครินธ์เนี่ยก็มีการกระทำที่ผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือการ ร่วมพิธีมหาสนิทซึ่งใน การทำพิธีมหาสนิทของพวกเขาเนี่ยก็จะมีการกินกัน อย่างคือกินจนอิ่มเป็นมื้ออาหารมื้อหนึ่งเลยนะแล้วก็ในพิธีพิธีมหาสนิท น้ำองุ่นแล้วก็ขนมปังและน้ำองุ่นก็อยู่ในในพิธีนั้นด้วยนะแล้วก็เมื่อทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ได้ ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ได้เข้าพิธีนั้นโดยการสำรวจตัวเองแล้วก็ ให้เกียรติกับพิธีทำให้พวกเขาเจ็บป่วยแล้วก็ไม่สบายบางคนถึงกับ ล่วงหลับไปก็คือเสียชีวิตเลยพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะถ้าเราไม่ได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าหรือไม่ได้ระลึกถึง การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์ อย่างที่พระองค์ทรงประสงค์ ในชีวิตของเราก็จะเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็การ ไม่มีความรู้สึกฝ่ายวิญญาณหรือตายฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นได้นะครับ ข้อที่สามสิบเอ็ดแต่ถ้าเราวินิจฉัยตัวเองเราคงไม่ต้องถูกพิพากษา เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพิพากษาเรานั้นพระองค์ทรงตีสอนเพื่อให้เพื่อไม่ให้เราถูกพิพากษาด้วยกันกับโลกพี่น้องครับพระองค์ทรงเตือนพระองค์ทรงตีสอนเพื่อที่เราจะได้กลับมาแล้วก็สำรวจตัวเองแล้วก็ทิ้งบาปแล้วก็ จะได้รอดพ้นจากการพิพากษาในวันสุดท้ายที่พระเจ้าจะพิพากษาโลกใบนี้พระเจ้าไม่ต้องการให้เราต้องถูกพิพากษาพร้อมกับโลกฉะนั้นพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายมาชุมนุมกันเพื่อรับประทานอาหารนั้นจะต้องรอกันและกัน ถ้า มีใครหิวก็ให้กินที่บ้านก่อนเพื่อว่าเมื่อมาชุมนุมกันพวกท่านจะไม่ถูกลงโทษส่วนเรื่องอื่นๆนั้นข้าพเจ้าจะสั่งสอนเมื่อข้าพเจ้ามานะพี่น้องครับเมื่ออาจารย์เปาโล กล่าวถึงผู้ที่เข้าร่วมพิธีมหาสนิทอย่างไม่สมควรเนี่ยอาจารย์เปาโลหมายถึงสมาชิกที่เร่งรีบทำพิธีโดยไม่ได้ระลึกถึงความหมายซึ่งเป็นการทำผิดต่อพระกายแล้วก็พระโลหิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าแทนที่จะถวายเกียรติแด่ การถวายบูชาของพระองค์ พวกเขากลับทำผิดร่วมกับผู้ที่ได้ตรึงพระองค์แท้จริงแล้วไม่มีผู้ใดคู่ควรที่จะทำพิธีนี้เลยสักคนเดียวนะเราทั้งหมดคือคนบาปที่รอดมาด้วยพระคุณของพระเจ้าด้วยเหตุนี้จึงสมควรอย่างยิ่งที่เราจะเตรียมใจสู่พิธีมหาสนิทด้วยการสำรวจจิตใจของตัวเองสารภาพบาปและก็คืนดีกับผู้อื่นเสียก่อน นะการกระทำเหล่านี้จะขจัดกำแพงที่ขวางกั้นระหว่างความสัมพันธ์ของเรากับพระคริสต์และกับผู้เชื่อคนอื่นๆ การตระหนักถึงความผิดบาป นะไม่ควรแยกเราออกจากพิธีมหาสนิทแต่ควรจะผลักดันให้เราเข้าร่วมพิธีถึงแม้ว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าโอขัดเคืองหรือทำผิดต่อ เพื่อนบ้านหรือคนรอบข้างขอให้เรากลับใจแล้วก็มาสิ่งที่เราทำผิดจะต้องผลักดันเรากลับใจแล้วก็ร่วมพิธีมหาสนิทไม่ใช่เป็นการแยกเราแล้วก็ไม่ร่วมพิธีมหาสนิทเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเรานะพี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าได้ให้เราเรียนรู้อะไรบ้าง เนาะประการแรกในเรื่องของความบาปเนาะการร่วมพิธีโดยไม่ตระหนักถึงพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นการกระทำผิดบาปต่อพระกายและพระโลหิตของพระองค์พี่น้องครับขอให้เราได้ ระมัดระวังในเรื่องนี้นะเราจะต้องเล็งถึงพระกายและพระโลหิตของพระเจ้าเสมอนะครับถึงแม้ทัศนคติมุมมองตรงนี้เนี่ยนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็อาจจะมองหลายๆรูปแบบนะแต่ว่าพิธีนี้จะเป็นพิธีที่ทำให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันพระเยซูคริสต์พระสัญญามีไหมนะครับพระสัญญา ในตรงนี้บอกว่าการที่เราร่วมพิธีก็คือ ก็เป็นการร่วมในพันธสัญญาใหม่ก็คือขึ้นดีกับพระเจ้าทำข้อตกลงผูกพันกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งให้อยู่ในพระสัญญาของพระองค์อยู่ในร่มพระคุณอยู่ในการอวยพรอยู่ในการทรงนำของพระองค์อีกครั้งหนึ่งไม่ได้แยกจากพระเจ้าไม่ได้อยู่กันคนละฝั่งกับพระองค์อีกต่อไปแล้วเราระลึกถึงพันธสัญญาใหม่ที่พระองค์ทรงช่วยเรากู้เราให้กลับมาอยู่ใน พระคุณความรักของพระองค์ ในส่วนของทัศนคติพี่น้องครับ นะ เรื่องแรกก็คือในข้อที่หนึ่งที่ เราได้ เห็นถึงท่าทีหรือมุมมองหมายว่าคนรอบข้างจะเห็นพระเยซูคริสต์ก็ต่อเมื่อเราซึ่งเป็นคริสเตียนเนี่ยทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์คนก็จะเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเรา เราได้เห็นถึงทัศนคติที่ให้เราได้รู้ว่าพระโลหิตแล้วก็ ถ้วยถ้วยแห่ง ถ้วยองุ่นเนี่ยน้ำองุ่นเนี่ยเล็งถึง พระ พระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วก็ขนมปังเล็งถึง พระวรกายของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับตรงนี้เนี่ยนั่นก็มีหลายทัศนคติที่มองว่าบางคนบอกว่า เขาเชื่อว่า เมื่ออธิษฐานแล้วนะครับ น้ำองุ่นเนี่ยจะกลายเป็น เป็นเลือดของพระเยซูคริสต์จริงๆนะขนมปังก็กลายเป็นเนื้อของพระเยซูคริสต์จริงๆตามที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่านี่คือเลือดแล้วก็ เนื้อของเรานะจริงๆนะแต่บางคนบอกไม่ใช่เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์เป็นแค่การเล็งถึงพระโลหิตแล้วก็พระพระวรกายของพระเยซูคริสต์เท่านั้นไม่ได้กลายเป็นเลือดแล้วก็กลายเป็นเนื้อของพระเยซูจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นมุมมองทัศนคติไหนแต่ว่าเป็นพิธีที่ทำให้เราติดสนิทกับพระเยซูแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันในคริสตจักรเอเมนนะครับในส่วนของคำสั่งมีคำสั่งอะไรบ้างนะ คำสั่งคือจงทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์นะที่เหมือนจันเปาโลทำตามแบบอย่างของข้าพเจ้าเหมือนที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับเราจะทำตามเอเมนนะครับสำรวจตัวเองนะต้องสำรวจตัวเองอยู่เสมอตลอดเวลาเตรียมพร้อมเสมอที่จะเข้าร่วมพิธีจงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเราพี่น้องครับเราจะต้องทำนะเพื่อที่ระลึกถึงพระเยซูคริสต์ถ้าเกิดว่าเราเข้าไม่ไม่เข้าร่วมพิธีหรือเราปฏิเสธถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องการที่จะเข้าร่วมพิธีเนื่องด้วยความผิดบาปบางสิ่งบางอย่างเรากำลังทำผิดต่อคำสั่งนี้คือเราไม่ทำเราไม่ได้ดื่มเพื่อระลึกถึงพระเยซูจงรอกันและกันด้วยความพร้อมเพรียงนั่นเองนะครับแบบอย่างมีไหมนะครับแบบอย่างก็คือจันเปาโลทำตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์นะ เราก็ต้องเอาแบบอย่างของจันเปาโลมา ชาวโครินธ์รักษาคำสอนก็เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการ เชื่อฟังในทำตามคำสอนเอเมนนะครับเป็นแบบอย่างที่เราควรทำตามนะพี่น้องครับสุดท้ายนะครับ ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าเราจะทำตามแบบอย่างของจันเปาโลได้อย่างไร โดยกำลังของเราก็จำกัดนะขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเราให้เราสามารถที่จะทำตามแบบอย่างของจันเปาโลได้เอเมนไหมครับ จะระลึกถึงพระเยซูคริสต์อยู่เสมอได้อย่างไรพี่น้องครับทุกครั้งที่เราดำเนินชีวิตขอให้เราได้ เตรียมพร้อมเสมอที่จะเข้าร่วมพิธีมหาสนิทนะแต่ละคริสตจักรก็มีพิธีแต่ละ แต่ละรอบนะบางส่วนใหญ่แล้วจะเดือนละครั้งนะพี่น้องขอให้เตรียมตัวเสมอเพื่อที่จะพร้อมที่จะระลึกถึงพระเยซูคริสต์ นะ เมื่อถึงเวลา นะพิธีมหาสนิทจะแบ่งปัน ให้คนรอบข้างได้มาอยู่ในพันธสัญญาใหม่ได้อย่างไรพี่น้องครับเราต้องการที่จะให้คน ทั่วไปที่ยังไม่ได้มาถึงความรอดได้เข้ามาร่วมในพันธสัญญาใหม่ฉะนั้นชีวิตของเราจะต้องสำแดงพระเยซูคริสต์ออกไปแล้วก็ ทำตามพระเยซูคริสต์ นะผู้คนก็จะเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราก็จะเปิดใจเอเมนไหมครับ ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดเชี่ยนนำเราขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเสริมกำลังเรื่อยๆขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ ช่วยเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะสามารถทำได้โดยกำลังที่มาจากพระองค์เราต้องการให้ชีวิตที่ปราศจากความผิดความบาปแล้วก็เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์เป็นชีวิตที่ระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขน เป็นชีวิตที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ของพระองค์เสมอพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงช่วยเราเราอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป